สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบ แอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับในรอบเฉพาะกิจนะครับผมมา สองหนึ่ง แล้วก็ สองเจ็ด นะครับผม สองหนึ่ง ตัวเด่นนะครับผม สำหรับ สองเจ็ด เป็นสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับในรอบพิเศษนะครับผม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับผม แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง สำหรับในรอบปกตินะครับผมมาชุดเบิ้ลนะครับผม เจ็ดเจ็ด สำหรับในรอบ วี ไอ พี หกหนึ่ง และก็ สามหนึ่ง สามตัวเข้าโต๊ดนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่งสองหก ออก สองหกหนึ่ง สำหรับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับผมแนวทางมาเต็มๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรี ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่หนึ่งกับสี่นะครับผม หนึ่งสองนะครับผม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและก็หนึ่งเก้า สำหรับสี่นะครับผม สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ดและก็สี่แปด สำหรับตัวกันนะครับผม เจ็ดหก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้าและก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม สองหนึ่งห้า สามหนึ่งเจ็ด หกสี่สอง แล้วก็ศูนย์สี่สามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ